สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเหรียญหลวงปู่ผ่าน ปัญญาปทีโปนะครับ อากาศอำนวย สกลนครนะครับ นี่จะเป็นเหรียญรุ่นที่ 27 นะครับ เนื้อตะกั่ว รุ่นนี้จะมีการจัดสร้าง จะมีเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อตะกั่ว ทองแดง ทองเหลืองนะครับ วันนี้จะมาดูเนื้อตะกั่วนะครับ จำนวนการจัดสร้าง 100 เหรียญ <coughs> ดูหน้าหลังครับ ตัวนี้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลังยันนะครับ จะมีหลังยันกับหลังเรียบนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลังยัน อันดับแรกนะครับ ดูโค้ดก่อนนะครับ โค้ดจะเป็นโค้ดชอนะครับ ชอช้าง โค้ดชอต้องคมนะครับ ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วโค้ดชอนี้จะตอกลึกนะครับ เพราะว่าตะกั่วค่อนข้างอ่อน ตะกั่วรองพิมพ์ จุดต่อมาคือเส้นคางนะครับ เส้นคางนี้ต้องมีนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เส้นคางจะบางๆครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ดูความคมชัดของเหรียญ เหรียญจะคมชัดนะครับ ผิวเหรียญจะไม่ค่อยตึงนะครับ จะเป็นเส้นสายฝนค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ดู เหรียญรุ่น 27 ผิวจะไม่ค่อยตึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่าเชิงชุมนะครับ อ่านได้อ่าน เขียนเชิงชุมนะครับ ตรงนี้ เส้นเกศาจะค่อนข้างชัดนะครับรุ่นนี้ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันต์ อัฐบริขาร แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดูคือขอบตัดนะครับ ขอบตัดตรงประมาณ 5 นาฬิกานะครับ จะมีรอยขอบตัดอยู่นี่ครับ จะเป็นเหรียญที่ตัดครึ่งเดียวนะครับ จะไม่ตัดขาดเลยทันที ตัดแค่ครึ่งเดียว นี่ครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นฟันเลื่อยนะครับ ประมาณสัก ตรงเชิงชุมนะครับ จะเป็น เนี่ยครับตัดหยาบ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ